私は何よりあなたの命を優先する。
เมดูซ่าเป็นสัตว์ประหลาดแห่งตำนานกรีก ผู้มีผมเป็นงู แทนที่เธอจะเป็นวิญญาณวีรชน แต่เธอเป็นวิญญาณเทพ เมดูซ่าอาศัยอยู่กับพี่สาวของเธอที่มีชื่อว่าสเตโนและยูเรียล ที่ดินแดนเกาะไร้รูป ตำนานของเมดูซ่าต่างจากเรื่องจริงของเธอ เธอถูกกล่าวว่าเป็นปีศาจครึ่งเทพครึ่งมนุษย์ ที่อาศัยอยู่ในร่างของงู ปกติแล้วเธอเป็นเทพธิดาแห่งผืนโลกที่สง่างาม แต่เธอและพี่ๆของเธอกลับถูกภรรยาของเทพโพไซดอน เกลียดเข้าไส้เพราะว่าเทพโพไซดอนกลับไปหลงชอบพวกเธอ อาเทนาผู้เป็นภรรยาของเทพโพไซดอนอิจฉา กับความสวยของเส้นผมของพวกเธอ อาเทนาจึงสาปให้พวกเธอเป็นปีศาจ จากนั้นพี่น้องกอร์กอนก็ได้ไปรวมตัวกันในวิหารไร้แสงบนเกาะไร้รูป พวกเธอได้โจมตีมนุษย์ที่ผ่านมา จนในที่สุดแล้วเพอร์ซิอุสก็ได้สังหารเมดูซ่าด้วยการเอากระจกสะท้อนให้เธอเนี่ยกลายเป็นหิน เพอร์ซิอุสได้ตัดคอของเธอไป เลือดของเธอไหลลงสู่ทะเล จึงก่อให้เกิดเปกาซัส ลูกชายของโพไซดอนบินออกมา เมดูซ่าและพี่ๆของเธอเกิดจากความปรารถนาของมนุษยชาติ เพื่อต้องการหาเทวรูปที่สวยงามและก็ดีเลิศ พวกเธอเป็นเหมือนศูนย์รวมแห่งความปรารถนาของเหล่าชาย ในฐานะเทพีที่สมบูรณ์แบบ แก่นแท้ของเทพเจ้าของพวกเธอนั้นยังคงหลงเหลืออยู่ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจุดจบของพวกเธอ แต่เมดูซ่านั้นเป็นข้อยกเว้น เธอเป็นความล้มเหลวจากการเกิด เธอเริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แท้ที่จริงแล้ว เธอและพี่ๆของเธอนั้นต้องมีรูปร่างที่คล้ายคลึงกัน แต่ในเมื่อเธอไม่ได้มีร่างกายที่เยาว์วัย และอมตะเป็นนิรันดร์แล้ว เธอจึงขอของทดแทน นั่นคือความสามารถที่เหนือกว่าพี่ๆของเธอ ด้วยพลังแห่งเทพเจ้า และดวงตาแห่งเวทมนต์ เธอสามารถปกป้องพี่สาวของเธอได้ แม้ว่าจะไม่ได้มีชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดไป เมดูซ่าแตกต่างจากพี่ๆของเธอตั้งแต่เกิด พี่ๆของเธอมักจะเป็นพวกที่ไม่ปกติ มีความซาดิสในการหยอกล้อกับเธอ พวกเธอถูกพิจารณาเอาไว้ว่าควรเป็นเจ้าหญิงที่ถูกรักโดยมนุษย์ แต่อาเทนาได้อิจฉาในความงามของพวกเธอ ทำให้เธอสาปให้เมดูซ่าและก็พี่ๆของเธอน่ะอยู่อย่างโดดเดี่ยว นำศรัทธาทั้งหมดที่คนอื่นมีต่อพวกเธอไปหมด และเนรเทศพวกเธอไปยังเกาะไร้รูป ความรักของพวกเธอกลายเป็นความเกลียดชัง เมดูซ่าถูกขับไล่โดยผู้คนที่รักเธอ ที่เกาะไม่มีอะไรเลยที่ให้พวกเธอได้ใช้ชีวิตแบบหรูหรา เธอจึงภาวนาว่าเธอจะไม่เกรงกลัวต่อมนุษย์อีกต่อไป เธอร้องไห้โศกเศร้าอย่างเสียใจในความเดียวดาย เธอไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงถูกขับไล่ออกมา แม้ว่าพวกพี่ๆของเธอนั้นจะไม่รับผลกระทบเลยแม้แต่น้อย และยังคงมีผู้คนที่รักกันต่อไป แต่พวกเธอนั้นก็ต่างมาดูแลน้องสาวของตน ทำให้เธอมีความสุขมาก แม้ว่าจะอยู่บนเกาะที่แห้งแล้งแบบนี้ สิ่งที่เธอจำเป็นต้องทำก็คือทำให้มนุษย์หลงเข้ามา หวาดกลัวจนหนีออกไป ในขณะที่พวกเธอถูกกล่าวขานในนามของสัตว์ประหลาด พี่ๆของเมดูซ่านั้นถูกนับถือบูชาจากเหล่าชายที่อยู่ใกล้ๆ เมื่อเมดูซ่าถูกทำให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดแล้ว พวกมนุษย์ก็หาทางที่จะฆ่าเธอทิ้งซะ ในฐานะสัตว์ประหลาดที่แย่งชิงความเป็นเทพไป และหลังจากนั้น พวกมนุษย์ก็ได้ตั้งเป้าหมายที่เป็นพวกพี่ๆของเธอ เธอจึงต้องออกมาปกป้องและทำการแก้แค้นพวกมนุษย์ แม้ว่าทั้งเกาะจะเต็มไปด้วยเศษรูปปั้นของพวกนักรบ พวกเธอก็ได้แต่แอบซ่อนกันอยู่บนเกาะ จนถึงจุดที่เธอได้รับเพกาซัสจากโพไซดอน แม้ว่าเธอจะถูกรังแกโดยพี่สาวของเธอทุกๆวัน เธอออกตามหาเกาะที่ไม่มีมนุษย์ปรากฏตัวอยู่ เพื่อตอบแทนพี่ๆของเธอที่ดูแลมา เมดูซ่าได้ฆ่าคนไปหลายคน เพื่อที่ได้หาที่ที่ไม่มีมนุษย์อยู่ เพื่อให้พี่ๆของเธอได้อาศัยอยู่ด้วยกัน แต่ถึงอย่างนั้นแล้วนะครับ แม้ว่าเธอจะปกป้องพี่ๆของเธอจากเหล่ามนุษย์ผู้โง่เขลามากสักเท่าไหร่ พี่ๆของเธอก็ได้เตือนเธอว่าอย่าเพลิดเพลินไปกับการฆ่า ให้ใช้ตาของเธอเป็นการข่มขู่พวกมนุษย์ดีกว่า เมดูซ่าจึงลองหาทางในการฆ่ามนุษย์ให้ได้อย่างรวดเร็ว และในที่สุดแล้ว เธอยอมเป็นกับดักต่อกรกับผู้คนที่จะมาเอาตัวพี่ๆของเธอไป แม้ว่าพวกมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความสุขเริ่มที่จะทำให้เธอกลัว หลังจากที่เธอเริ่มดื่มเลือดของพวกเขาแทนที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยกลายเป็นหิน พวกมนุษย์ยังคงเดินทางตามในเกาะเพื่อหาเธอ และในที่สุดสิ่งที่เธอทำไปได้เริ่มปรากฏให้พี่ๆพวกเธอได้เห็น กันอย่างช้าๆ เธอเริ่มรู้สึกละอายและเสียโฉมมาก เธอจึงหนีออกมา เมดูซ่าได้ถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวอีกแล้ว และเธอก็ได้กระหายต่อการหาเหยื่อรายใหม่ ให้เติมเต็มความเศร้าและความโดดเดี่ยวของเธอ เธอได้เริ่มกลายเป็นกอร์กอนไปเรื่อยๆ ทั้งร่างกาย หัวใจและทุกๆส่วนเริ่มสลายไป สิ่งที่เธอคิดมีเพียงแค่ว่า ต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้น เพื่อปกป้องพี่ๆของเธอ แม้ว่าจนถึงที่สุดแล้วพี่สาวของเธอจะกลายเป็นตัวน่ารำคาญในสายตาของเธอ ตอนที่พวกเธอได้เข้ามาในถ้ำของเมดูซ่า พวกพี่สาวของเธอได้ปรากฏตัวต่อหน้าเธอ ก่อนที่เธอจะกลายร่างเป็นอสุรกายอย่างสมบูรณ์แบบ พวกพี่ๆนั้นไม่ได้ขอให้เธอคุ้มครองพวกเธอเลยแม้แต่น้อย พวกเธอแค่ขอให้เมดูซ่าได้ทำสิ่งที่เธอต้องการทำ และสนุกกับการทำมัน และมีความสุข หลังจากนั้นพวกเธอก็ได้เสียสละตนเองให้กับกอร์กอน เพราะน้องสาวของพวกเธอที่ได้คอยปกป้องพวกเธอนั้น ไม่ได้มีชีวิตอยู่ต่อไปแล้ว กอร์กอนเริ่มที่จะกลืนกินงูไปเรื่อยๆ พวกมันถูกบดให้สามารถดูดกลืนเข้าไปในร่างกายของสัตว์ร้ายได้ จากนั้นก็กลายเป็นเลือดและก็เนื้อให้แก่พี่น้องกอร์กอน สัตว์ประหลาดแห่งฝันร้ายและกลายเป็นตำนานในที่สุด กอร์กอนยังคงกลืนกินไปเรื่อยๆ จนเพอร์ซิอุสได้ตัดสินใจนำหัวใจของเธอกลับคืนมา เขาได้รับโฮกุมา5อย่าง และได้เดินทางมาที่เกาะไร้รูป โดยไม่ได้มีความลังเลเลยแม้แต่น้อยในการต่อสู้กับกอร์กอน แต่แล้วเขาก็เริ่มหมดหวังเมื่อได้พบกับสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ เพอร์ซิอุสได้ใช้โฮกุเพื่อช่วยชีวิตของเขาไว้ และได้หลีกเลี่ยงสายตาของเธอเพื่อป้องกันการกลายเป็นหิน เขาเล็งไปที่โล่กระจกของเขา และตัดสินใจใช้มันกลับไปต่อสู้ กอร์กอนที่เริ่มจะเบื่อที่เล่นกับเพอร์ซิอุสแล้ว จึงได้ใช้เบรกเกอร์กอร์กอนโจมตี แต่เพอร์ซิอุสนั้นได้ใช้คิบิซิสสะท้อนกลับการโจมตีของเธอไปแทน สุดท้ายแล้วเธอก็ได้กลับร่างเป็นร่างปกติ เธอรู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือฝันร้ายที่เหนือกว่าฝันร้าย มันไม่ใช่แค่ปีศาจที่ทำให้เกิดความเจ็บปวดมากมาย แต่มันเป็นความฝันของพี่ๆของเธอที่ได้มอบให้กับเธอ สุดท้ายแล้วเมดูซ่าก็ไม่ได้เจอกับพี่ๆของเธออีกต่อไป เธอจึงไม่คิดที่จะตอบโต้เพอร์ซิอุส และปล่อยให้เพอร์ซิอุสได้ตัดหัวของเธอแต่โดยดี เมดูซ่าได้ถูกอัญเชิญมายังสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่ 5 ซึ่งรูปร่างที่ปรากฏแตกต่างจากตำนาน เธอไม่ได้มีผมเป็นงูดังในตำนาน แต่ผมของเธอเป็นสีม่วงยาวสลวยแทน เธอสวมผ้าคลุมตาเพื่อปกปิดดวงตาแห่งเวทมนต์เอาไว้ แม้ว่าเมดูซ่าจะถูกปิดการมองเห็นอย่างแน่นหนา แต่เธอก็ได้อาศัยการฟัง การสัมผัสและการดมกลิ่น และการตรวจจับด้วยเวทมนต์ในการเคลื่อนไหวแทน เมื่อเธอถอดผ้าปิดตาเมื่อไหร่ รูปร่างที่แสนสวยงามของเธอก็จะปรากฏออกมาได้เห็น เมดูซ่าเป็นคนเงียบๆ รุนแรงและเป็นคนที่ตื่นตัว ไม่ลังเลเลยที่จะปกป้องมาสเตอร์ให้พ้นจากอันตราย เธอมีศรัทธาในตัวตนของมาสเตอร์เป็นอย่างมาก เธอไม่ใช่พวกที่ชอบพูดคุยอย่างเปิดเผย เธอชอบที่จะวิเคราะห์ตัวบุคคลและการกระทำของพวกเขามากกว่า เธอจะไม่ใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล และเธอยังเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีตรรกะที่สูงอีกด้วย ความสามารถเฉพาะคลาสของเมดูซ่า การขับขี่ Riding Rank A+ สามารถขับขี่ยานพาหนะได้ทุกชนิด รวมถึงสัตว์มายา ยกเว้นเผ่ามังกร การต่อต้านเวทมนต์ Magic Resistance ระดับ B สามารถต่อต้านเวทที่มีคำร่าย3บทลงมาได้ หรือเวทที่มีระดับต่ำกว่านั้น ความสามารถเฉพาะตัว ความเป็นเทพ Divinity ระดับ E ลบ ความเป็นเทพจะทำให้ผลที่จำกัดใช้ได้แค่เฉพาะมนุษย์ลดลง หรือก็คือไร้ผลขึ้นอยู่กับระดับความสามารถ และยังคงลดทอนความสามารถในการป้องกันบางอย่าง เมดูซ่านั้นเคยเป็นถึงเทพธิดา แต่เมื่อเธอกลายเป็นสัตว์ประหลาด ความเป็นเทพของเธอจึงลดลง ถึงกระนั้นแล้วเธอก็ยังคงมีความเป็นเทพหลงเหลืออยู่ ความเป็นอิสระ Independent Action ระดับ 4 ปกติแล้วเป็นความสามารถเฉพาะคลาส Archer มันทำให้สามารถคงตัวอยู่บนโลกนี้ได้ถึง 1 วัน โดยไม่ต้องการ mana จาก master แต่เนื่องจากเมดูซ่าสามารถเพิ่ม mana ได้ด้วยการดูดเลือด เธอจึงสามารถเพิ่มระยะเวลาของความสามารถนี้ได้ สุดยอดความแข็งแกร่ง Monstrous Strength ระดับ B เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างกายเป็นอย่างมาก แต่ยิ่งเธอใช้ความสามารถนี้มากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งปรับเปลี่ยนเป็นสัตว์ประหลาดเหมือนในตำนานมากขึ้นเท่านั้น เนตรมาร Mystic Eye ระดับ A บวก ตามารที่เป็นตาในตำนานของเธอ เมดูซ่าที่สามให้คนกลายเป็นหินคิวเบเร เพียงแค่จ้องตา ผู้ที่มีมานาต่ำกว่าระดับ C จะกลายเป็นหินทั้งหมด ผู้ที่มีระดับมานาระดับ B อาจจะกลายเป็นหินได้หากไม่ระวังตัว ผู้ที่มีระดับมานาระดับ A ขึ้นไปนั้นจะไม่กลายเป็นหิน แต่จะได้รับแรงกดดันมหาศาล และทำให้ความสามารถทางร่างกายรวมถึงมานาและก็โชคลดลง1ระดับ เมดูซ่ายังคงมีความสามารถในการเรียกเปกาซัสออกมาจากเลือดของเธอ เนื่องจากตำนานของเธอนั้น เปกาซัสได้โผล่ออกมาจากเลือดของเธอ หลังจากที่เพอร์ซิอุสสังหาร สมบัติวีรชนที่ครอบครอง ตามคำสั่งของท่าน ข้าจะกำจัดอย่างเบามือให้ เบเลโลฟอน
では、お覚悟。
เบเลโลฟอน บังเหียนวีรชนบนหลังม้า ประเภทต่อต้านกองทัพระดับ A บวก บังเหียนและแส้ที่มีความสามารถในการควบคุมพาหนะสัตว์เทวะ และเพิ่มความสามารถทั้งโจมตี และป้องกันให้กับสัตว์ขี่ เพกาซัสของเมดูซ่านั้นเป็นเพกาซัสที่แข็งแกร่ง เทียบเท่ากับมังกร และมีการต้านทานเวทที่สูงกว่าระดับ A แต่เนื่องจากมันมีนิสัยที่เชื่อง เมดูซ่าจึงจำเป็นต้องใช้เบเลโลฟอน เพื่อบังคับให้มันต่อสู้ เบรกเกอร์กอร์กอน อารามแห่งความมืดที่ผนึกตัวเอง เพื่อต่อต้านบุคคลระดับ C ลบ เป็นความสามารถในการสร้างอาณาเขต เพื่อหยุดการเคลื่อนไหวของเป้าหมาย ทำให้เป้าหมายตกอยู่ในโลกแห่งฝันร้าย และปิดกั้นพลังเวททั้งหมด โดยปกติแล้วเธอจะใช้ใส่ตนเอง เพื่อปิดกั้นพลังเวทของเนตรมารคิวเบเร ทำให้มันปรากฏตัวในรูปแบบของผ้าปิดตา Blood Force Andromeda อารามเลือดผนึกรอบนอก ประเภทต่อต้านกองทัพระดับ B เป็นการสร้างโดมเวทขึ้นมาคุมพื้นที่ที่กำหนด โดยใช้เลือดของเธอในการเขียนวงเวท มันเป็นอาคมแบบเดียวกับที่อยู่ล้อมรอบเกาะไร้รูป ซึ่งเป็นบ้านของเธอ ผู้ที่อยู่ในโดมนี้จะถูกดูดพลังชีวิต รวมถึงเลือดและร่างกาย ก็ปรับเปลี่ยนเป็นพลังเวท ให้พวกเธอและก็มาสเตอร์ จบไปแล้วนะครับกับประวัติวีรชนของเมดูซ่า ปีศาจร้ายแห่งตำนานกรีก เทพธิดาผู้สมบูรณ์แบบแห่งตำนานกรีกนั่นเอง ชีวิตของเธอแล้วก็พี่ๆของเธอนั้นน่าเศร้ามาก จากการกลายเป็นเทพธิดา แล้วก็กลายเป็นสัตว์ประหลาด เป็นตำนานที่น่าอดสูแล้วก็น่าสงสารมาก แต่ใดๆแล้วตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่แข็งแกร่งมาก ใน Fate/stay night ในบทของ Heaven's Feel ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทำประวัติวีรชนของเมดูซ่า ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ